Baby, baby, need you in my life, want you back in my life. I can make it right, I can make it right. Need you in my life, I can make it right. Remix. Oh gosh, baby, baby, come back. You know you're all that I've got. Come on, come on, boy. Come on, come on, boy. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, come on, boy. Come on, come on, boy. Me not gonna lie to you, lie to you. Me need you right back, and if me see with anybody, me da fight for you. I saw me need your body right now. Give me back the loving, boy, let's start over. Grow together and be much closer. You out the rich, me need you in a me rover. Come over. Oh gosh, baby, baby, come back. You know you're all that I've got. Come on, come on, boy. Come on, come on, boy. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, come on, boy. Come on, come on. Say oh.
ครับ วันนี้ก็ เอ่อจะมาจะมาให้ทุกคนรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองนะครับ ในในเชิงกีฬาเนี่ยมันจะเรียกว่า Sport Specific Performance Test ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะ หนึ่ง Lab Test กับ Field Test ของเราคือ Lab เอ้ Field Test นะครับ ซึ่งบางอย่างมันอาจจะ modify เอานะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราจะเป็นการตรวจเช็คน้ำหนักเปอร์เซ็นต์ไขมัน แต่เรื่องกิจกรรมที่เราวิ่งมาแล้วเนี่ยค่าตรงนี้มันอาจจะคลาดเคลื่อน ตรงนี้เลยอาจจะเอาแค่น้ำหนักกับส่วนสูงพอนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ Aerobic Endurance ก็คือทดสอบ วี โอ ทู Max วิ่ง สิบสอง นาที ให้ได้ระยะทาง เยอะที่สุดมากที่สุด ซึ่งตัวนี้มันจะไปเข้าเข้าโปรแกรมอีกทีหนึ่งแต่เราดูเบื้องต้นด้วยนาฬิกาของเราได้อยู่ ว่า วี โอ ทู Max ของเราเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ สาม ก็คืออ่า anaerobic endurance ก็คือ sprint นะครับอ่า last test sprint ประมาณไม่ใช่ประมาณ sprint สามสิบห้า เมตร หก เที่ยว พักระหว่างเที่ยว สิบ วินาที ตรงนี้นาฬิกาอาจจะจับไม่ได้เท่าที่เคยทดสอบมา แต่เราวัดระยะทางอยู่แล้ว ตรงนี้จะมีการกดนาฬิกาสมมุติเริ่มต้นเที่ยวที่ หนึ่ง มาเที่ยวที่ สอง กด แล้วก็นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง ปัง ฝั่งนู้นก็จะนับ ห้า สี่ สาม สอง ปัง หก เที่ยว พักระหว่างเที่ยว สิบ วินาที เวลาตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของพลัง ความเร็ว ความเร็วเฉลี่ย และก็อัตราความเมื่อยล้า ความหมายของมันคือสมมติเที่ยวแรกเราใช้เวลา สิบ วิ สมมติเที่ยวที่ สอง เราใช้ สิบห้า แสดงว่าค่าเฉลี่ยความล้ามันมีมากขึ้น ถ้าตัวเลขยิ่งห่างแสดงว่าเราจะล้ามากและฟื้นตัวได้ช้า นะครับ ตัวที่ สาม ก็คือ Speed and Power วิ่ง หกสิบ เมตร ระยะทาง หกสิบ เมตรจำนวน สาม เที่ยว พักระหว่างเที่ยว ห้า นาที เราเราเริ่มเห็นความต่างไหมว่าถ้าเป็นแอโรบิก เวลาจะเยอะ ถ้าเป็น anaerobic เวลาจะน้อย ความหนักระยะทางจะกระชับเข้ามานะครับพอเป็น speed and power เวลาพักจะนานขึ้น เพราะนั้นตัวนี้คือตัวชี้วัดว่าในแต่ละครั้งของการฝึกของเราเนี่ยต้องการอะไรนะครับ เราจะรู้ว่าเวลาพักของเราพัก ห้า นาที สาม นาทีต้องการอะไรจากโปรแกรมนั้น หรือพักแค่ สามสิบ วิต้องการอะไร นี่คือองค์ประกอบที่มันเป็นความเฉพาะเจาะจงกับกีฬานะครับ ตัวต่อไปจะเป็น agility test agility คือความคล่องแคล่วว่องไวของข้อเท้า ไปจะเป็นอ่า balance ก็คือการยืนขาข้างเดียว ข้างละ สาม นาที ถ้าต่ำกว่า สาม นาทีก็เขียนเวลาที่เราหล่น ถ้าเกินก็คือ สาม นาทีบวกนะครับทีละข้าง ตัวต่อไปจะเป็นความอ่อนตัว จะเป็นความอ่อนตัวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการท่านั่ง เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็น core body แกนกลางลำตัว ก็คือจะเดี๋ยวจะทำท่าให้ดูก่อนว่าเริ่มจากท่าไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นพลังก็คือกระโดดไกล กระโดดไกลทีละข้างคำว่ากระโดดไกลความหมายของมันคือเร็วและแรง เราจะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อขาซ้ายขาขวาของเรา แข็งแรงเท่ากันหรือมีพลังเท่ากันหรือเปล่า อันนั้นคือในเบื้องต้น ตัวต่อไปก็คือ strength general ก็คือความแข็งแรงทั่วไปที่เราควรจะมี เช่นท่า squat ท่าดันพื้น และก็ท่า sit up จับเวลาหนึ่งนาทีให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดนะครับ อันนี้คือสิบ สิบรายการหลัก ประมาณ สิบห้า รายการย่อย เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มจากการเรา warm ทุกทุกคน warm หมดแล้วเนาะ warm หมดแล้วเดี๋ยว
Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku.
ได้อยู่ตรงนี้โอเคนะโอเคเงื่อนไขเงื่อนไขคือถ้าไม่ถึงไม้คือหลังแข็งติดลบโอเคมือประสานกันนิ้วกลางทับกันโอเคโน้มตัวมาด้านหน้าเข่าตึงวางไปไหมต้องลืมบอกช่องที่ห้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย ข้าแรงโย โอเคขากว้างอีกโอเคมือประสานกันอย่าดกโอเคโน้มตัวมาได้ไหมค้างไว้เข่าไม่งอโอเคก็ พอพอเลย สี่ครับ โอเคประมาณสองนิ้วหนึ่งไม้บรรทัดอ่าโน้มตัวมา มือประสานกันเข้าถึง อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวมา
แตะแตะลงแตะลง
ลงไม้ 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 ประสานกัน
มาดิ
แล้ว แล้วแค่นิ้วกลางก็ยาวแล้ว ลองมา
มันแปลกนี่น้องเอ้ย
โอเค
ฟิตเนสจะสามปีแล้วโคไม่ลงแล้ว
โอเคมา
โอเคที่ว่าไง
โอเคก็ เข้าถึง
นิ้วกลางก็ยาวเว้ย
โอเคพ่อห้าครับ ได้เนาะ อ่าโอเค
ไม่ดึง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 
โอเคห้า
ไอ้ไม่กล้าเบาจะนะมันยี่สิบสี่ดังนั่นน่ะ
โอเคสิบครับเตรียมเอาท่าเตรียมก่อนเท้าต้องชี้ออกด้านข้าง แค่ประคองนะไม่ถึงกับค้ำจนขนาดนี้แค่แตะประคองไว้ เตรียมพร้อม สามสองไม่ต้องไปสนใจเพลง ครูรอขานชื่อนะครับการยืนขาข้างเดียวเพราะเวลาเราวิ่งเราวิ่งข้างเดียว ความหมายคือเราวิ่งทีละข้าง นะครับ เย็นเย็นใจเย็นเย็น นาทีนะ วางให้ข้อศอกอยู่ใต้หัวไหล่ นะครับกระมิบก้นไม่โด่งนะ
อาทิตย์ต้น
ม้วนก้นกระมิบก้นมา ครบหนึ่งนาทียกแขนขวาขึ้น ไอ้นี้สิบห้าวิ นะครับสมมติผมนับถอยหลังห้าสี่สามสองวางแขนขวายกแขนซ้าย สิบห้าวิ สิบห้าวิ ห้าสี่สามวางเท้าขวายกเท้าซ้ายสิบห้าวิ ห้ามใครไม่รอดห้าสี่สาม เท้าซ้ายไม่ลงนะยกแขนขวาขึ้น นี่สิบห้าวิเหมือนกัน แขนขวาเท้าซ้าย แล้วมาจบที่ท่าแพลงสามสิบวินาที
Reus Populer Mix Production.
ก็ตั้งขาไม่ต้องก่อน พอพอนับพอพอพอนับถอยหลังห้าสี่สามวางแขนขวา ช่องหนึ่งสองจังหวะ ช่องหนึ่งสองจังหวะ นะ แค่แค่เที่ยวเดียวแค่เที่ยวเดียว อ่าเดี๋ยวให้ลองคนละเที่ยวก่อน ช่องหนึ่งสองจังหวะซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา เป็นการทดสอบความไวของข้อเท้าเดี๋ยวลองลองก่อนลองคนละเที่ยวก่อน
Lanjut.
โอ้ยแบบนี้มันขับดีเว้ย
แบบนี้นะ จากนี้ไปนู่นแต่เดี๋ยวปีก้อยก็เป็นคนจับเวลา หนึ่งสามหกสองสี่ห้าเอ๊ะสองสามห้า ปีก้อยอยู่ตรงนู้นหนึ่ง มานี่สอง สามสี่ห้าหก ครับ
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I Was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in sound till I come back around. Now the day.